แว่นท็อปเจริญสวัสดีค่ะนะคะก็ห่างหายนะคะจากการนะคะไลฟ์สดไปนานนะคะวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับแหม่มนะคะในเพจนะคะสวยครบจบที่แม่แหม่มนะคะอ่าก็แหม่มนะคะอยู่ที่ร้านแว่นท็อปเจริญนะคะสาขาอำนาจเจริญวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะมาให้กับคุณลูกค้าเนาะทุกท่านเลยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์สดสั้นๆนะคะซึ่งแนะนำโปรโมชั่นนะคะก่อนที่อาจจะมีสินค้าตามมาอีกในไลฟ์ข้างหน้าต่อไปนะคะอ่ามาค่ะนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะของทางร้านแว่นตาท็อปเจริญของเรานะคะลูกค้าตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นกันแดดนะคะหรือแว่นสายตานะคะลดทันทีห้าสิบสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าและยังไม่พอนะคะถ้าคุณลูกค้าซื้อนะคะกรอบแว่นนะคะราคาป้ายเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ยังไม่หักส่วนลดนะคะคุณลูกค้า พิเศษนะคะได้เลน blue cut เลนนะคะฟรีหนึ่งคู่เลยนะคะเดี๋ยวมาแนะนำว่าตัวเลน blue cut เป็นยังไงนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะต่อจากวันนี้นะคะเราอาจจะได้เจอหน้าค่าตากันบ่อยขึ้นนะคะเนาะ ในเพจนะคะและที่สำคัญนะคะผลิตภัณฑ์เลนดูหน้าวันนี้วันแรกนะคะลดครึ่งราคานะคะลูกค้าผลิตภัณฑ์เลนดูหน้าเลนไม่ว่าลูกค้านะคะต้องการนะคะเปลี่ยนเลนหรือตัดแว่นใหม่ก็คือแนะนำเลยโปรโมชั่นเด็ดมากลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่มาไม่ถูกก็สามารถทักเพจได้นะคะร้านแหม่มนะคะอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะข้างร้านก๋วยจั๊บกาแฟโปรโมทให้ด้วยนะคะอ่าสี่แยกไฟแดงเลยธนาคารกรุงเทพมาประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรนะคะ เบอร์โทรศูนย์สี่ห้านะคะศูนย์สี่ห้าเก้าแปดศูนย์สองเก้าหกก็สามารถโทรมาสอบถามได้หรือว่าทักได้นะคะและยังไม่พอนะคะนอกจากกรอบแว่นนะคะจะลดเจ็ดสิบสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะผลิตภัณฑ์เลนอ่าเจ็ดสิบอ่าห้าสิบประทานโทษนะคะกรอบแว่นเนาะเจ็ด <laughs> อ่าแป๊บหนึ่งนะคะพูดผิดนะคะรัวไปหนึ่งรัวไปนิดนึงนะคะนอกจากกรอบแว่นนะคะไม่ว่าจะเป็นกันแดดหรือสายตาลด ห้าสิบ สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผลิตภัณฑ์ดูหน้าเลนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกค้าที่สามารถสั่งออนไลน์เรายังมีบริการจัดส่งฟรีด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่จุ๋มเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะให้แหม่มด้วยนะคะคือหายหน้าค่าตานะคะจากออนไลน์ไปนานนะคะเนื่องจากได้ย้ายสาขานะคะมาที่ใหม่เนาะนะคะก็อาจจะยังจัดตารางไลฟ์สดยังไม่แน่นนะคะนับตั้งแต่วันนี้เราจะได้เจอกันบ่อยขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้มาทุกวันเฉพาะวันหยุดนะคะเนาะ อ่ะทีนี้นะคะส่วนนะคะผลิตภัณฑ์เลนที่ลูกค้าจะได้แถมนะคะก็คือเป็นตัวเลนดูหน้า blue cut lens นั่นเองเป็นยังไงใช่ไหมนะคะตัวนี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะอันอันเนี้ยเป็นโทรศัพท์ใช่ไหมคะลูกค้าส่วนตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะคะเครื่องใช้ ไอ ที ทุกอย่างนะคะลูกค้าจะมีรังสีหรือว่าแสงสีน้ำเงินนะคะตัวนี้ถ้าเราอยู่นะคะกับแสงสีน้ำเงินนานๆนะคะอ่ะแสงสีน้ำเงินนานๆจะทำให้จอประสาทตาเสื่อมได้ในอนาคตและที่สำคัญนะคะลูกค้าบางคนไม่มีปัญหาสายตาก็มีปัญหาสายตาอุ้ยขอบพระคุณค่ะพี่จุ๋มขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแชร์เป็นกำลังใจให้แหม่มนะคะพี่จุ๋มเราก็รู้จักกันนะคะในแบบโลกออนไลน์แต่ว่าก็คือรักกันนะในโลกออนไลน์ก็คือไม่มีแบบว่าคนไม่ดีนะคะมีแต่คนดีนะคะพี่จุ๋มก็รู้จักกันนะคะผ่านกลุ่มของครูอิสรีนะคะอ่ะสำหรับลูกค้าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าเรานะคะไม่นะคะตัวนี้เนาะอ่ะไม่ใส่แว่นนะคะรังสีนะคะสีรังสีหรือว่าแสงสีน้ำเงินตัวนี้จะผ่านเข้าสู่จอ ทำให้จอประสาทตาเราเสื่อมได้นะคะก็เลยมีตัวเลนชื่อว่า blue cut lens หรือเลนตัดแสงสีน้ำเงินนั่นเองค่ะลูกค้าถ้านะคะลูกค้าใส่แว่นตัวนี้อ่ะใส่นะคะเลนตัวนี้คือแสงนะคะจะไม่ผ่านเข้าสู่จอประสาทตาได้ลูกค้าจะได้ไปฟรีๆนะคะหนึ่งคู่ทันทีถ้าลูกค้าเลือกกรอบแว่นสายตามูลค่าราคาป้าย สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะอ่ะยังไม่พียังไม่พอนะคะลูกค้าสั่งสินค้าในออนไลน์เราส่งฟรีมีของแถมอีกมากมายด้วยนะคะ อันนี้คือแนะนำเป็นความรู้นะคะเลนรุ่นนี้นอกจากจะกันแสงสีน้ำเงินแล้วนะคะยังกัน ยู วี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักนะคะทำให้เราเป็นต้ออ่ะต้อมีอะไรบ้างนะคะก็จะเป็นต้อลมต้อเนื้ออะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้าต้องการอ่าข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนู่นนี่นั่นเป็นสไตล์วิชาการก็สามารถทัก inbox มาแหม่มอาจจะอัดอัดคลิปนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้อ่าได้เข้าใจนะคะแล้วก็ได้ความรู้มากขึ้นนะคะพี่จุ๋มเนาะพี่จุ๋มก็อยู่ต่างประเทศนะคะเป็นยังไงฝนตกไหมอากาศหนาวไหมคะพี่จุ๋ม หนาวไหมคะแถวนู้นนะคะอ่าตอนนี้นะคะของเราก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนาะหมดหน้าฝนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะอ่าและนะคะยังไม่พอนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการนะคะคอนแทคเลนส์หรือผลิตภัณฑ์นะคะเลเลนนะคะคอนแทคเลนส์ก็สามารถทักมาได้ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะคอนแทคเลนส์ถ้าเป็นอ่าแบบใสก็เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทถ้าเป็น big eye ตาโตสวยงานแฟชั่นมีหลากหลายสีหลากหลายสไตล์ก็เริ่มต้นที่ห หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลูกค้าก็สามารถนะคะทัก inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะอ่าสำหรับใครนะคะที่นะคะต้องการอยากรู้ข้อมูลรายละเอียดนะคะอ่าต่างๆก็สามารถโทรมาได้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แจ้งโปรโมชั่นแหม่มก็ขอฝากโปรโมชั่นของทางร้านแว่นตาท็อปเจริญของเราไว้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะติดตามไลฟ์หน้าด้วยเพราะว่าไลฟ์หน้านะคะแหม่มก็จะเอาสินค้าที่มีในร้านหรือสาขาคือเฉพาะสาขาอำนาจเจริญนะคะมาให้คุณลูกค้าชมไม่ว่าจะเป็นกรอบแว่นกันแดดหรือแว่นสายตานะคะก็จะมาให้ชมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านไหนต้องการชมสินค้าด่วนๆก็สามารถทักแชทมาได้นะคะถ้าทักมาเยอะนะคะอ่ะน้องนีฝากแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีคนนะคะที่ทักมาเยอะนะคะในช่วงเย็นนะคะแหม่มอาจจะเอาสินค้านะคะเป็นเฉพาะรุ่นออกมาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะคะฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะเราจะเริ่ม เราจะไลฟ์ประมาณเวลานี้นะคะวันละหนึ่งครั้งนะคะฝากติดตามด้วยนะคะฝนตกนะคะพี่จุ๋มบ้านะคะหนาวด้วยนะคะฝากพี่จุ๋มดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใส่เสื้อแขนยาวเนาะนะคะหนาๆนิดนึงนะคะเป็นห่วงกันนะคะแหม่มก็อาจเจ็บคอเล็กน้อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หยุดงานเมื่อวานก็ช่วยงานที่บ้านนะคะก็ก็เลยพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะดูแลสุขภาพด้วยนะคะและก่อนปิดไลฟ์นะคะอย่าลืมนะคะแวะมาใช้บริการได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีแว่นอยู่แล้วต้องการเอาแว่นมาล้างก็เชิญได้เลยนะคะที่ร้านแว่นท็อปเจริญน้องนีสบายดีนะคะน้องนีนะคะอ่ะแล้วก็ย้ำโปรโมชั่นนะคะลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์เลนดูหน้าทุกรุ่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับใครที่สั่งสินค้าออนไลน์เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วคือเฉพาะประเทศไทยนะคะอ่าเนาะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะหรือว่าใครที่ต้องการสอบถามเส้นทางที่จะมาสาขาอำนาจเจริญก็โทรได้เบอร์ที่ที่เบอร์นะคะศูนย์ สี่ ห้า เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า หกนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามไลฟ์หน้านะคะสำหรับใครที่มาย้อนดูไลฟ์ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ